เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้นะคะคุณครูเจลจะมาพาเด็กๆทำนักสร้างสายรุ้งนะคะ อุปกรณ์ก็มีดังที่เราเห็นนี้เลยนะคะ แล้วเรามาเริ่มทำกันเลยไป้าย ก่อนอื่นเราก็จะพับกระดาษทิชชู่ลงเป็น2ทบนะคะ แล้วเราก็จะใช้ สีเมจิของเรานะคะ เอาสีไหนก็ได้ตามใจเราเลยนะคะคุณครูก็จะเลือกแล้วเราก็จะทำการระบายนะคะสีชมพูสวยงามสีแดงนะคะแล้วก็สีเขียวนะคะไปดูสีม่วงนะคะแล้วก็สีเหลืองนั่นเองนะคะแล้วเราก็จะทำการเพ้นลงไปเลยทั้งหมดให้7สีกันไปเลยนะคะ ทุกคนจะต้องระบายให้เบาๆแต่ให้ติดสีเข้มๆมิฉะนั้นมันก็จะขาดออกหมดเลยเข้าใจหรือเปล่าเด็กๆนะคะเรามาดูกัน เริ่มเลยคุณครูก็จะทำอย่างละเอียดและ
เราจะให้ไปทุกกลุ่มกลุ่มละ7คน เพราะฉะนั้นคนหนึ่งก็จะเอาสีหนึ่งรอ อีกคนหนึ่งก็จะระบายสีหนึ่งรอ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แย่งสีกัน
ตั้งใจที่สุดนะคะในการที่จะเพ้นสีลงไปที่กระดาษทิชชู่เพราะกระดาษทิชชู่ของเรามีความอะไรคะมีความ อ่อนแอมากนะคะ ได้หรือยัง
สีแดงค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะกับผลการทดลองนักสร้างสายรุ้งนะคะ วันนี้คุณครูเจลจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่ามันเกิดสายรุ้งขึ้นได้ยังไงนะคะ เกิดขึ้นได้เพราะกระดาษทิชชู่มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำนะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่โดนน้ำแล้ว มันก็จะเกิดปฏิกิริยาในการเคลื่อนตัวของสีนะคะ ทั้งสองฝั่งที่เราทาไว้ตรงขอบมุมกระดาษทิชชู่ทำให้เกิดสายรุ้งนั่นเองนะคะ กิจกรรมวิทยาศาสตร์ นักสร้างสายรุ้งวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ สวัสดี บ๊ายบาย